Isuzu นะคะ ISUZU MU-7 นะคะ จะรถจะเป็นปี 06 นะตัวนี้นะคะ ใครหารถนะคะที่ราคา 200,000 นิดหน่อยตอนนี้นะ เรามีเข้ามานะ ถึงรถจะปีเก่าแต่สภาพนี่เจ้าของคนเดียวเลยแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ ISUZU MU-7 นะคะ จะรถจะเป็นปี 06 นะตัวนี้นะคะ ข้อมูลตัวรถนะคะ รถได้บางเดิมเจ้าของคนเดียวด้วย แล้วก็รายละเอียดตอนนี้นะคะ ราคาแค่ 200,000 ต้นๆ แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นสี two-tone นะคะ จะเป็นในเล่มจะลงเป็นสีน้ำตาลนะคะนะตัด two-tone นะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว แล้วก็ไฟตัดหมอก ปีขนาดนี้สภาพแบบนี้ถือว่ารถสวยอีกคันเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดตอนนี้นะคะ รถบางเดิมทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถภายนอกสีเดิมนะ สีเดิมทุกชิ้นเลยนะคะนี่เราดูได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาข้อมูล ตัวท้ายนะ ตัวท้ายของ MU-7 จะเขียนเลย MU-7 นะคะ ตัวเซเว่นแล้วก็ตัวรายละเอียดก็รถได้สภาพเดิมจริงนะคะ เจ้าของคนเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวลงบางๆเดิมๆเลย ไม่ต้องคุยอะไรเยอะภายในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีจะเป็นเบาะผ้าโทษทีจะเป็นสีเบจนะคะแอร์ถึงทุกมุมนะคะ ภายในสะอาดนะคะรถไม่ติดโทรมนะ แล้วก็ท้ายดูได้เลย ท้ายเดิมตะเข็บเดิมทุกชิ้นเลยนะคะรถได้สภาพจริงๆ ถึงรถจะปีเก่านะตัวนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วย แล้วก็เป็น7ที่นั่งด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะ ภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ power แล้วเครื่องเสียงเดิมๆของ Isuzu นะคะ นี่ ได้ airbag ตัวนี้จะเป็น airbag 1 ลูกนะคะ ตัวนี้รถปี 06 airbag ลูกหนึ่งแอร์เย็นนะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ขึ้นเขาได้นะคะ จะมี speed ขึ้น แล้วก็นี่นะคะ ขึ้นตามนี้เลย แล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์หมุนแล้วตัวนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอ่ะเลขไมล์ดูได้เลย เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นะคะ 270,000 นะตัวนี้นะคะ รถเจ้าของคนเดียวประวัติเดิมๆสวยๆเนียนๆเลยนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนเลยนะคะ ดูได้เลย นี่ประตูเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ดูได้เลย รถบางเดิมทั้งคันเลยห้องเครื่องนะคะ ฝาโปร่งค่อนข้างจะหนัก ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง i-Tech แล้วของ Isuzu นะคะ เป็นรุ่นนะคะ2.5 VGS นะคะเทอร์โบแล้วตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงดูได้เลย ฝากระโปรงไม่มีไขแน่นอนเลย นี่รถเกือบ 20 กว่าปีเนี่ย ฝากระโปรงเดิมนี่หายากมากเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องแบบ น้ำมันไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะคะ เพจนะคะ เพจก็ไม่มีการแกะการไขนะคะของตัวรถนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อน จะบอกว่าคันนี้นะคะ ราคาแค่ 200,000 ต้นๆ แต่ไฟแนนซ์ไม่ได้รับจัดแล้วนะคะ เราต้องขายสดอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ราคาISUZU MU-7 นะคะ รถปี 06 นะคะ จดทะเบียน 06 เจ้าของคนเดียว รถหน้าหลังเดิมสีบางทั้งคันนะคะ ตอนนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 238,000 เป็นเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล 2.5 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ใครหารถรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เลยเครื่องอึดเครื่องทนที่ ISUZU ได้เลยนะคะ หรือเบอร์นี้ข้างล่าง แปะไว้เลย 0880164554 รถเจ้าของคนเดียว เจ้าของเดียวจริงๆ